มีคนถามมาว่าพี่โอ๊คใส่นาฬิกาอะไรนะครับ จากคลิปคลิปหนึ่ง
ครับ
คลิปคลิปอยู่บนหัวผมเนี่ยนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้ใส่เรือนนั้น
อ่า ครับ
มีแปลกเหลือเกิน
อ่า
อันเนี้ยเข้าตาผมมากครับ
ครับ อ๋อเรือนนี้ก็จะเป็นนาฬิกาที่เขาใช้เหรียญทองของอเมริกานะครับเหรียญยี่สิบดอลลาร์มาทำแต่ที่ที่สำคัญที่ที่แปลกอ่าไหนๆคุยแล้วก็ต้องถอดให้ดูใช่ไหม
ครับ
คือยี่ห้อคอลุ่มเนี่ย เขาก็ทำดีไซน์เก๋ๆแปลกๆนะฮะแต่นี่เป็นเหรียญทองจริงนะฮะแล้วเขาก็คงมาเอามาควานแล้วก็ใส่เครื่องข้างใน
อ๋อ
ที่พิเศษจริงเนี่ยที่ผมชอบเรือนนี้เนี่ยเราดูปี ปีหนึ่งแปดเก้าหนึ่ง
ครับ
ซึ่งแต่ละปีเนี่ยเหรียญแต่ละปีเนี่ยราคาไม่เท่ากัน
อืม
นะว่าปีไหนผลิตมากผลิตน้อยปีหนึ่งแปดเก้าหนึ่งเนี่ยเป็นปีที่มีราคาค่อนข้างสูง นะค่อนข้างแพงเพราะเหรียญเหรียญเหล่านี้เนี่ยถ้าเป็นเหรียญที่ไม่ได้มาทำนาฬิกานะฮะเป็นเหรียญ เหรียญคล้ายๆว่าเป็นเหรียญเหรียญทองทั่วไปเนี่ย
ครับ
อาจจะราคาเริ่มต้นตั้งแต่พันกว่า ยู เอส
ครับ
จนถึง สามสี่หมื่น ยู เอสต่อเหรียญ
ครับ อันนี้สายรู้สึกพี่โอ๊คจะเปลี่ยนมานะครับสายเป็นของอิตาลีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูแล้วจะสับสน
ครับ ใช่ครับใช่ <laughs> ใช่ ใช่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 ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนาฬิกาสวิส
ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวสายไม่เกี่ยวครับ ครับ
นาฬิกาสวิสนะฮะแต่ว่าใช้เหรียญทองอเมริกัน
ครับเหรียญทองเป็นเหรียญทองแท้ไหมครับอันนี้
นะเหรียญ เป็นเหรียญทองแท้ครับเป็นเหรียญทองแท้เหรียญยี่สิบยี่สิบดอลลาร์ปี
ทองแท้นะครับ
อันนี้ได้ปีดี ปีดีคือปีหนึ่งแปดเก้าหนึ่ง
แล้วพี่โอ๊คมีเหรียญยี่สิบดอลลาร์ต่างหากเก็บไว้บ้างไหมครับ
ไม่ได้เก็บนะครับผมผมเก็บเหรียญอเมริกันบ้างแต่ว่าไม่มีเหรียญทอง
อ่าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเอาเหรียญต่างประเทศให้ดู
เออ
<laughs> ครับ
ใครจะไปรู้ครับว่านาฬิกาที่ทำจากเหรียญแบบนี้จะมีมูลค่ามากซะงั้นบ้านเราก็มีนะครับผมเห็นหลายร้านเอาเหรียญห้ารุ่นเก่ามาทำเป็นนาฬิกาข้อมือใครที่เคยได้ซื้อเอาไว้เก็บไว้ให้ดีนะครับผมว่าในอนาคตต้องมีมูลค่าแน่ๆแล้วถ้าใครมีนาฬิกาเหรียญแบบไหนก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับของโบราณที่โอ๊กยังมีอีกเยอะครับช่วยกันติดตามช่วยกันคอมเมนต์จะได้ไม่พลาดของโบราณแปลกๆกับเรื่องราวดีๆจากพี่โอ๊คครับ ก็คือเป็นเหรียญทั้งเหรียญ
อืม
เลยแล้วก็คว้านยังไงไม่รู้อะผมก็ไม่ทราบ
ไม่รู้เหมือนกันเอาหน้าเอาหลังออก
อันนี้เหรียญจริงๆอันนี้คือเหรียญทั้งเหรียญแล้วผมไม่เห็นรอยต่อข้างๆเห็นเท่าไหร่
เพราะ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 จริงๆแล้วเนี่ยตัวปีเนี่ยก็แต่ละเรือนเนี่ยก็จะมีปีแตกต่างกันไปนะฮะแต่ตัวเนี้ยเป็นปีหนึ่งแปดเก้าหนึ่ง
ครับ